ขายบ้านเดี่ยวกลางเมืองเนื้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งตารางวานะครับ หลังนี้เป็นหลังที่ทำเลดีมากนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันกันตพัฒน์จากกันสมาร์ทโฮมวันนี้ต้องการพาคุณผู้ชมมาดูบ้านสวยหลังใหญ่ทำเลดี มีหกห้องนอนเจ็ดห้องน้ำสองครัวใหญ่ๆแล้วก็มีอีกครัวหนึ่งอยู่ชั้นบนสุดนะครับ หลังนี้เหมาะสำหรับทำอะไรบ้างนะฮะทำเลของเขานะครับคุณผู้ชมสามารถทำร้านอาหารร้านกาแฟร้านไวน์บาร์ผับ แล้วก็เป็นโฮสเทลได้โรงแรมขนาดเล็กได้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดหกห้องนอนเนี่ยเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีพื้นที่โถงที่เราใช้ประโยชน์ต่างๆได้อีกเยอะพอสมควรอย่างเช่นโถงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับเป็นร้านอาหารได้นะครับคุณผู้ชม ในตัวของชั้นล่างนะครับเขาจะมีตัวโถงตัวห้องนอนแล้วก็ตัวครัวทานข้าวนะครับในส่วนฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับมีห้องน้ำหนึ่งห้องแล้วก็มีห้องแม่บ้านด้วยนะครับเลยไปก็จะเป็น ในส่วนของพื้นที่ซักล้างต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงท้ายคลิปนะฮะ ข้อดีของเขานะครับทำเลดีนะฮะแล้วก็ตัวของบ้านนะครับเขาสร้างเต็มพื้นที่มีทั้งหมดสามชั้น นะฮะสามชั้นแล้วก็ตรงกลางจัดเป็นพื้นที่สวนถึงแม้ว่าเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานี้สร้างเต็มพื้นที่แต่ไม่อึดอัดนะเพราะว่าเขาย้ายสวนมาไว้ตรงกลางนะครับทุกๆจุดของบ้านนะครับทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองและชั้นสามจะเห็นวิวสวนกลางบ้านทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้มีบ่อปลาคาร์ฟให้ด้วยนะครับเป็นบ่อใหญ่ๆเลยนะฮะ หลังนี้เป็นบ้านของคุณหมอนะครับ เนื่องจากคุณหมอย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ หลังนี้ก็เลยขายวัสดุที่ใช้นะครับ เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับ โดยเฉพาะพื้นแล้วก็งานตัวเป็นประตูหน้าต่างต่างๆนะครับ บางจุดนั้นใช้เป็นงานไม้ แล้วก็ในส่วนของพื้นเป็นพื้นไม้ทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชม พื้นไม้แบบเป็นไม้เกรดดีเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องรับประทานอาหารชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นล่างสุดนั้นจะมีหลักๆแล้วนะครับ จะมีห้องโถงใหญ่นะครับ ทำเป็นร้านอาหารได้นะครับ แล้วก็ห้องทานข้าว มีห้องแม่บ้าน มีห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องครัว นะฮะ สำหรับสำหรับบ้านกลางเมืองตรงนี้นะครับ พื้นที่โรงจอดรถเขาสามารถจอดได้ สี่ คันเลยนะคุณผู้ชม สี่ คันนี้จอดได้สบายๆนะครับ ก็ขยายเพิ่มได้อีกนะฮะ ตรงนี้เป็นครัวนะครับ เป็นครัว ครัวชั้นหนึ่งนะครับ เป็นครัวแบบทำอาหารจริงจังได้เลยนะฮะ ถ้าเราเปิดร้านอาหารก็ใช้ครัวนี้แหละ แล้วก็ในจุดต่างๆ ก็ตั้งโต๊ะตั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือถ้าจะทำเป็น โฮสเทล อาคารห้องพักขนาดเล็กนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะ เพราะโซนนี้โซนนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะพอสมควร ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับคุณผู้ชม มีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ มีตู้เสื้อผ้า มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ทุกห้องนะครับ คุณผู้ชมเขาจะติดแอร์ไว้ทั้งหมดนะครับ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนั้นมีครบ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะค่อยๆพาคุณผู้ชมดูทั้งหมดเลยนะฮะ จุดเด่นไฮไลท์ของหลังนี้ก็คือตัวสวนตรงกลางนี่แหละครับ ส่วนบันไดทางขึ้นนะฮะ บันไดทางขึ้นก็จะเป็นบันไดกว้างๆเลย ทำเลอยู่ในนิมมานถือว่าถ้าหากเราจะสร้างเองนะคุณผู้ชม ยากแล้วนะครับ แล้วก็แถวนี้ราคาที่ดินประมาณ สามแสน กว่านะครับ ตารางวาหนึ่งนะฮะ ตารางวาละ สามแสน ถึง สี่แสน นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะครับ ชั้นสองเขาจะทำเป็นแนวทางเดินแบบเชื่อมทุกห้องเลยนะฮะ เป็นวงกลม เราสามารถเดินย้อนกลับมาถึงตรงนี้ได้ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เขาเปิดเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟตรงนี้เวลาทางขึ้นนะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นจากในบ้านนะครับ เพราะจะมีบันไดทางขึ้น ขึ้นมาจากหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้อยู่ชั้นสอง นะฮะ แล้วก็เปิดต่อได้เลยนะครับ ถัดมานี่เป็นโถงชั้นสองนะครับ ซึ่งตรงกับโถงข้างล่างเหมือนกัน ห้องนี้เขาจะมีทำเป็นพื้นที่ทานอาหารแล้วก็เป็นพื้นที่ครัวนะครับ ครัวชั้นสอง คืออันนี้ถ้าเราอยู่ในบ้านนะครับ เราไม่ต้องลงไปชั้นล่างแล้วนะฮะ ชั้นล่างก็ให้แม่บ้านจัดเตรียมอาหารไปสำหรับห้องนี้ครัวตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ข้อดีของชั้นสองตรงนี้นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูฝั่งขวานะฮะ ฝั่งขวาอันนี้เป็นต้นไม้หน้าบ้านนะครับ เปิดเป็นกระจกใหญ่ๆนะฮะ มองออกไปก็เห็น ต้นไม้นะครับ ก็ได้ความร่มรื่น ได้ความเป็น ธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็เงียบสงบนะฮะ ตรงนี้ คือเขาใช้วัสดุที่ดีนะครับ ต่อให้มันมีรถที่วิ่งเข้าออกหน้าบ้านเยอะๆ เสียงก็ไม่ลอดเข้ามาข้างในนะครับ ครัวก็พร้อมใช้งาน ในส่วนของชั้นสองนะครับ แต่ละฝั่งเขาจะมีติดตั้งกระจก ไอ้บ้านกระจกที่คุณผู้ชมเห็นนะ มันมีทุกห้องหมดเลยนะฮะ ตัวชั้นสองเนี่ยจะมีห้องนอนอยู่สองห้อง เนี่ยนี่ครัว ไอ้ท่อนไม้เนี่ยเอาขึ้นมาได้ไงไม่รู้ น่าจะเอาขึ้นมาตอนที่ ก่อสร้างนะฮะ ถึงจะมาถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นห้องรับแขกชั้นในนะครับ เป็นห้องส่วนตัวกั้นเป็นกระจกเอาไว้ ห้องรับแขกห้องพักผ่อน แล้วก็ปรับตัวเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นธีมเดียวกันก็อยู่ได้แล้ว นี่เพื่อนบ้านเรานะครับ แถวนี้มีโรงแรมมีตึกใหญ่ๆเยอะเลยนะคุณผู้ชม คือลำพังตัวนิมมานเนี่ยเราจะหาซื้อที่ดินสักร้อยวาก็หายากแล้วนะฮะ อันนี้มาพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างที่คุ้มค่าคุ้มราคาเลย อ่า ตรงนี้เป็นห้องทำงานนะครับคุณผู้ชม ทำเป็นออฟฟิศเล็กๆ อ่า เหมาะเหมือนกัน เวลาเราเดินไปทุกจุดนะครับ ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นสวนนะฮะ ก็จะมีหน้าต่าง เห็นวิวสวนอยู่ทุกมุมเลยนะฮะ เราเชื่อมมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะมีห้องนอนทั้งหมดสองห้อง นะครับ ซึ่งเดินทะลุกันได้นะครับ จะเข้ามาจากตรง ที่เราเดินมาก็ได้ แล้วก็หรือจะเข้ามาจากอีกทางหนึ่งนะครับ ได้เหมือนกัน ซึ่งในส่วนของห้องนอนแต่ละห้องนะครับ เขาจะแยกเป็นสามส่วน ส่วนที่เป็นห้องนอน แล้วก็ห้อง walk-in closet แล้วก็เป็นห้องน้ำ และห้องน้ำนะครับ คุณผู้ชม ทุกๆห้องเขาจะมีอ่างจากุซซี่ให้นะฮะ นี่เราทำเป็นห้องพักรายวันนี่เหมาะมากนะเปิดเปิด Airbnb ก็ได้นะครับ ก็ปล่อยเช่าเป็นห้องๆไป และส่วนอื่นๆพื้นที่อื่นๆก็เปิดเป็นร้านอาหารร้านไวน์อย่างเงี้ยนะได้หมดเลย นะครับวัสดุเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเป็นงานไม้แท้นะครับ เขาใช้ไม้เยอะมาก ด้วยความที่เป็นไม้นะครับเวลาอยู่ไปนานๆมันก็ยังคงทนแข็งแรงอยู่นะครับไม่ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยน เสร็จจากห้องนี้ถัดมาก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะหน้าตาห้องคล้ายๆกัน นะครับคล้ายๆกัน ชั้นสองจะมี อ่าตอนที่เราขึ้นมาเนาะจะมีร้านกาแฟ มีห้องโถงที่มีครัวนะครับเลยเข้ามามีห้องรับแขกข้างในมีห้องทำงานและถัดมาก็จะเป็นสองห้องนอนนี้ นะฮะ แยกไว้เรียบร้อย มีห้องน้ำครบนะครับ ก็ยังให้เป็นหน้าต่างกระจกอยู่นะครับ เห็นวิวสวนตรงกลาง ตรงประตูบ้านนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นห้อง service เป็นพวกระบบไฟอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับก็จะมีแบบนี้ทั้งสามชั้นเลยนะฮะชั้นละห้องนะครับชั้นล่างก็จะมีของชั้นล่างชั้นสองก็จะมีของชั้นสองและชั้นสาม เราเสร็จจากชั้นสองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงชั้นสามชั้นสามเนี่ยจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับ ชั้นล่างมีหนึ่งห้องนะฮะชั้นสองมีสองห้องแล้วก็ชั้นสามมีสามห้อง ในส่วนของชั้นสามนะครับ ตัวห้องนอนหลักจะอยู่ฝั่งขวามือสุดนะฮะแล้วก็มันจะมีอีกห้องหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ ด้านบนนะคุณผู้ชมสามารถทำเป็นระเบียงได้นะครับถ้าจะปรับเป็นระเบียงแล้วแล้วก็เป็นพื้นที่ดาดฟ้าเนี่ยได้สบายเลย นะฮะตรงนี้เป็นครัวเล็กๆของชั้นสามไว้เตรียมกาแฟต่างๆถ้าหากว่าเราไม่อยากจะลงไปชั้นล่างนะครับก็ใช้ห้องนี้ได้ ส่วนห้องนอนใหญ่สุดก็คือห้องนี้นะครับ อืม เนี่ยต้นไม้นี่คือสูงตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นมาถึงชั้นสามเลยนะ มีมุมเล็กๆให้แต่งหน้านะครับ แล้วก็มีห้องแต่งตัว นะ เราสังเกตดูเราอาจจะคิดว่าตัว หัวเตียงนะฮะจะมาชนกับห้องน้ำไม่เลยนะ เขาจะมีห้องแต่งตัวคั่นไว้ก่อน และถึงจะเป็นห้องน้ำนะครับ สำหรับพื้นที่ใช้สอยนะครับ ราวๆประมาณหกร้อยกว่าตารางเมตรนะฮะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา สำหรับห้องต่อไปห้องสุดท้าย คือทั้งหมดเนี่ยมีแค่เฉพาะห้องนี้ที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ประตูบานนี้นะครับ เป็นประตูออกไปดาดฟ้า ดาดฟ้าอาจจะต้องปรับปรุงหน่อยนะครับคุณผู้ชม ทำให้แบบดีๆอีกนิดนึงก็นั่งได้สบายๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ บันไดเขาเดินง่ายนะ เขาออกแบบมาเดินง่ายดี ชั้นสามลงมาชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็เป็นโถงกว้างๆ ห้องนี้น่าอยู่สุด แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ชั้นหนึ่งกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในบ้านก็ดูเกือบครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในอีกนิดนึง โรงจอดรถนะครับคุณผู้ชมจอดได้สองฝั่งนะฮะ มีทั้งฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง จอดประมาณสี่คันนี่หลวมๆเลย อีกฝั่งนึงก็ใช้รถคันเล็กเนาะจอดรถไฟฟ้าได้นะครับ นี่คุณผู้ชมตรงนี้มีห้องน้ำให้ด้วยนะฮะห้องน้ำข้างนอก ทำร้านอาหารคือไม่ต้องทำห้องน้ำละ มีไว้ให้ครบ แล้วส่วนข้างๆนะครับเขาสร้างเต็มพื้นที่นะฮะ ก็จะมีระยะล่นตามกฎหมายกำหนดนะครับ โดยรอบบ้านไม่มีอะไร เดี๋ยวไปดูตรงห้องแม่บ้านข้างหลังอีกนิดนึงนะครับ ถ้าสนใจนะครับนัดชมได้ทุกๆวันนะฮะแจ้งล่วงหน้าสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับคุณผู้ชม สำหรับตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือเป็นห้องน้ำเล็กๆเอาไว้ให้แขก ใช้งานนะครับเวลาเราเปิดร้านอาหารจริงๆก็ใช้ได้ทั้งห้องข้างในแล้วก็ข้างนอก นะครับตรงนี้เป็นห้องแม่บ้านนะครับ ข้างหลังก็จะมีที่ตากผ้าให้ด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับหลังนี้ไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ